มือปราบขุนดง ภาคหนึ่ง เงาลับในผืนป่า อี พี หก รหัสพันธุกรรมลี้ลับ ดี เอ็น เอ คือรหัสที่ธรรมชาติใช้เขียนสิ่งมีชีวิต แต่มนุษย์ไม่ใช่สายพันธุ์เดียวที่มีรหัสนั้น และบางรหัสซ่อนอยู่ในเด็กบางคนเพื่อรอวันตื่นขึ้น กลางดึกวันนั้น หมอพีรดาโทรหาเรวัตด้วยเสียงสั่น โจ นายต้องมาดูนี่เดี๋ยวนี้ ฉันเพิ่งได้ผลแลบจากศพเด็กคนที่สอง และสิ่งที่เจอมันไม่ใช่มนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ณห้องแลบในโรงพยาบาลเอกชน หมอพีรดาเปิดจอแสดงผล ดี เอ็น เอ ตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของเด็กมีโครโมโซมพิเศษที่ไม่เคยถูกบันทึกในฐานข้อมูลพันธุกรรมโลก ไม่ใช่โรค ไม่ใช่กลายพันธุ์จากสารเคมี แต่มันคือโครงสร้างระดับอัจฉริยะที่มนุษย์ไม่มีวันสร้างได้ เธอชี้ไปที่แถบโค้ดเส้นหนึ่ง ดูนี่สิ มันเหมือนมีลายเซ็นซ่อนอยู่ในยีน ลายเซ็นที่เขียนด้วยรหัสฐานสาม และเมื่อแปลงกลับได้คำว่า Lux Vera เรวัตนิ่งไปทันที Lux Vera ภาษาละติน แปลว่า แสงแท้จริง เขาเคยเจอคำนี้เมื่อ แปด ปีก่อน ตอนที่เขาสืบคดีเด็กสามคนที่หายไปในจอน่าน ก่อนจะมีเด็กคนหนึ่งกลับมา พร้อมแววตาว่างเปล่า และเสียงพูดในหัว เด็กคนนั้นพูดว่า เราถูกเขียนใหม่ด้วยแสงแท้จริง แต่ไม่ใช่เพื่ออยู่ในโลกนี้ เรวัตหันมาถามหมอพีรดาเบาๆ ถ้าไม่ใช่มนุษย์ แล้วมันมาจากไหน เธอตอบอย่างหนักแน่น มันคือโค้ดจากสิ่งมีชีวิตขั้นสูงที่ไม่เคยเกิดบนโลก แต่น่าจะส่งมาที่นี่ในรูปแบบของเมล็ดพันธุ์พันธุกรรม และเด็กที่มีญาณคือตัวเปิดใช้งานรหัสนั้น ช่วงบ่าย เรวัตเดินทางไปยังบ้านเด็กหญิง มุก ที่แม่คำใสเคยพูดถึง มุก วัยเพียงแปดขวบ แต่สามารถวาดสัญลักษณ์แปลกๆ ได้เหมือนภาพในฝันของเขา เด็กหญิงวาดสัญลักษณ์รูปลูกตาซ้อนสามชั้น และเมื่อเรวัตยื่นแผ่นหินดำให้ดู เธอพูดเบาๆว่า อันนี้เคยอยู่ในตัวหนูตอนยังไม่เกิด แต่ตอนนี้มันออกมาแล้ว คุณลุงจะได้ของแบบนี้ด้วย ถ้าคุณลุงเปลี่ยนเหมือนหนู คืนนั้น เรวัตนอนหลับยาก เขานอนมองเพดานห้องเช่าข้างสภ.ขุนดง ในมือกำแผ่นหินดำไว้แน่น แล้วฝันก็มา ความทรงจำที่ไม่เคยเกิดขึ้น เขาเห็นตัวเองไม่ใช่ในเครื่องแบบตำรวจ แต่ในชุดคล้ายนักบินอวกาศ อยู่ในห้องทดลองขนาดยักษ์กลางเทือกเขา รอบตัวเต็มไปด้วยเด็กหลายสิบคนที่นอนอยู่ในแคปซูล แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ เขาอยู่ในแคปซูลนั้นด้วยอีกคนหนึ่ง เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวว่า รหัสลักซ์เวราเคยฝังในตัวคุณมาก่อน คุณถูกคัดออกจากโปรเจกต์นี้ เพราะจิตใจคุณมีความสงสาร ซึ่งเป็นความบกพร่อง แต่ตอนนี้คุณกลับมาเห็นอีกครั้ง เพราะคุณยังมีสายรหัสนั้นเหลืออยู่ เรวัตตื่นขึ้นกลางดึก เหงื่อเต็มตัว เขาลุกขึ้นมาเปิดแฟ้มลับเก่าๆ ที่เขาซ่อนไว้หลังตู้เหล็ก แล้วหยิบผลการสแกนคลื่นสมองของตัวเองเมื่อสิบปีก่อนขึ้นมาดู และในแผ่นผลตรวจนั้น มีคำเขียนไว้ลายมือหมอว่า คลื่นสมองกลุ่มเทต้าอีมักพบในผู้มีญาณรับคลื่นต่างมิติ นายเรวัตมีค่าเกินมาตรฐานปกติถึง หก เท่า ผมไม่ใช่แค่ผู้ตามคดี แต่ผมอาจเคยเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้มาก่อนเกิดคดีซะอีก ก่อนจบคืน หมอพิรดาส่งข้อความมาทางเครื่องสื่อสารลับ ภาพถ่ายแผ่น ดี เอ็น เอ เส้นใหม่ พร้อมแผนที่จุดสแกนจากทั่วประเทศ พบรหัสลักซ์เวราในเด็กอีกสองคน หนึ่งอยู่ในภาคใต้ และอีกหนึ่งอยู่ในองค์กรลับทางภาคเหนือ ชื่อขององค์กรนั้นคือ สมาคมใต้เงาเดือน จบ อี พี หก รหัสพันธุกรรมลี้ลับ เปิดประตูสู่ อี พี ที่ เจ็ด สมาคมใต้เงาเดือน